สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจการเกษตรทุกท่าน ในวันนี้สวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะมาชวนคุยในเรื่องของ การปลูกฝรั่งในช่วงฤดูไหนดีครับว่า เราจะปลูกฝรั่งในช่วงฤดูไหนถึงจะได้ผลดีแล้วก็ในแต่ละช่วงเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ในช่วงของฤดูฝนครับ ฤดูฝนเนี่ยจะมีข้อดีดังนี้ข้อดีในช่วงของการปลูกฝรั่งในฤดูฝนก็คือ เราไม่ต้องพรางแสงถ้าเป็นต้นที่มีความสมบูรณ์นะครับ เวลาเราปลูกเนี่ยเราก็ไม่ต้องพรางแสงให้เขาเพราะว่า ในช่วงฤดูฝนนี่จะมีแดดออกบ้าง แล้วก็สลับกับฟ้ามืดครึ้มบ้างแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นต้นฝรั่งที่มีความแข็งแรงเนี่ยเราก็ไม่ต้องพรางแสงให้เขา เขาก็จะสามารถเติบโตได้ดี แล้วก็สามารถที่จะรับแสงได้ดีทำให้อัตราการเติบโตนี่ก็ ดีพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นต้นตอที่เป็นกิ่งชำใหม่ๆเนี่ยครับก็ไม่แนะนำให้ปลูกกลางแจ้งในช่วงฤดูฝนนะครับให้ชำลงในถุงชำก่อนค่อยนำมาปลูกกลางแจ้งนะครับ เพื่อให้ต้นแข็งแรงแล้วก็สามารถเติบโตได้ดีในการปลูกในช่วงฤดูฝน ข้อดีข้อต่อมาในการปลูกในช่วงฤดูฝนก็คือ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับ ในพื้นที่ที่มีน้ำน้อยหรือว่าพื้นที่ที่อาจจะแห้งเร็วแบบนี้นะครับ การรดน้ำในช่วงฤดูฝนนี่ก็อาจจะ มีการรดน้ำไม่บ่อยครั้งเหมือนในช่วงฤดูแล้งหรือในช่วงหน้าหนาวนะครับ แล้วก็จะประหยัดต้นทุนในการ สูบน้ำมาใช้ในการรดต้นฝรั่งได้อย่างมากเลยนะครับสำหรับในช่วงฤดูฝน และข้อที่ 3 ก็คือว่าในการปลูกช่วงฤดูฝนนี่ถ้าต้นฝรั่งไม่มีปัญหาในเรื่องของระบบรากหรือเพลี้ยหรือ แมลงเข้าทำลายนี่อัตราการเติบโตก็จะ เติบโตได้ดีพอสมควรนะครับในช่วงฤดูฝนซึ่งในการปลูกช่วงฤดูฝนนี้ ก็นอกจากจะประหยัดน้ำแล้วการเติบโต ก็อัตราการเติบโตก็ยังดีเนื่องจากว่าเขาได้รับน้ำตลอดนะครับ ได้รับน้ำใน อัตราที่เหมาะสม แล้วก็หากว่าในพื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มต่ำเนี่ยเราทำการระบายน้ำได้ดีเนี่ยฝรั่งก็จะมีอัตราการเติบโตที่ดี เพราะว่าได้รับน้ำอย่างเพียงพอครับมาดูข้อเสียในช่วงของฤดูฝนกันเลยนะครับ ว่าปลูกฝรั่งแล้วมีข้อเสียอย่างไร ข้อเสียในการปลูกฝรั่งในช่วงฤดูฝนก็คือว่าข้อแรกเนี่ยในช่วงฤดูฝนเนี่ยเวลาที่เรานำไปปลูกไม่ว่าจะเป็นต้นเสียบยอดต้นทาบกิ่งหรือว่ากิ่งตอน โดยเฉพาะกิ่งตอนเนี่ย อัตราการเกิดเชื้อราเนี่ยในช่วงของฤดูฝนนะครับเช่นเวลาเราปลูกใหม่ๆนี่ถ้าเรารองก้นหลุมด้วยวัสดุที่อุ้มน้ำหรือว่าชื้นแฉะง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้รากของเขาเนี่ยเกิดเชื้อราได้ง่ายครับ อันนี้ช่วงหน้าฝนก็เป็นสิ่งที่ควรระวังก่อนจะปลูกก็รองพวกไตรโคโดมาหรือว่าพวก สารต่างๆที่ป้องกันเชื้อราเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดี แล้วการปลูกในช่วงฤดูฝนนี่อาจจะเป็นข้อเสียหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องทำเพิ่มเติมก็คือว่าในพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยเราต้องยกร่องให้สูงขึ้นเพื่อที่จะให้ต้นพันธุ์นั้นไม่เน่าเนื่องจากน้ำท่วมหรือว่าเนื่องจากน้ำมีปริมาณมากเกินไปทำให้รากของเขานี่ชื้นแฉะทำให้รากเน่าได้ อันนี้ในช่วงหน้าฝนนี่ท่านใดที่ มีพื้นอยู่ในพื้นที่ที่ลุ่มต่ำหรืออยู่ในพื้นที่ที่ น้ำหลากแบบนี้ครับท่านก็ต้องทำการยกร่องก่อนที่จะปลูกฝรั่งนะครับ เพื่อที่จะระบายน้ำให้ฝรั่งเนี่ยได้รับน้ำอยู่ในอัตราที่เหมาะสมครับ เพราะถ้าหากเกิดว่าฝรั่งเนี่ยได้รับน้ำมากเกินไป หรือว่าถ้าเราไม่ยกร่องหรือว่าพูนดินขึ้นเนี่ย ฝรั่งอาจจะได้รับน้ำมากเกินไป แล้วก็ทำให้ฝรั่งเนี่ย รากเน่าหรือว่าเกิดเชื้อราได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีและข้อเสียของการปลูกฝรั่งในช่วงฤดูฝน ต่อมาเป็นการปลูกฝรั่งในช่วงฤดูหนาวนะครับ ข้อดีของการปลูกฝรั่งในช่วงฤดูหนาวก็คือว่า ฤดูหนาวเนี่ยจะเป็นฤดูที่แสงอาทิตย์เนี่ยอาจจะไม่ร้อนแรงเหมือนช่วงฤดูร้อน แต่ว่าก็มีมากกว่าในช่วงฤดูฝน ถ้าในช่วงฤดูหนาวนี่ในการปลูกต้นฝรั่งที่มีความแข็งแรงเนี่ยต้นฝรั่งพวกนี้ก็จะไม่จำเป็นต้องพรางแสง อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของในช่วงฤดูหนาวครับ การปลูกก็สามารถที่จะปลูกลงดินได้เลยนะครับสำหรับต้นฝรั่งที่มีความแข็งแรงเราไม่จำเป็นต้องพรางแสงให้ แล้วข้อดีข้อต่อมาก็คือ ในการปลูกช่วงฤดูหนาวเนี่ยอัตราการเกิดเชื้อราจะมีน้อยกว่าหน้าฝน เนื่องจากว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในช่วงของฤดูหนาวเนี่ย แทบจะไม่มีเลยนะครับ ก็ทำให้เวลาเราปลูกเนี่ยเราจะไม่ต้องห่วงในเรื่องของเชื้อราหรือว่าความชื้นแฉะของรากของฝรั่งที่เราปลูกลงไป ซึ่งนั่นถ้ามีความชื้นแฉะเนี่ยอาจจะทำให้รากเน่าหรือว่าถ้ามีความชื้นในอากาศมากเกินไปเนี่ยเชื้อราอาจจะเข้าทำลายรากพืชของเราได้แบบนี้นะครับ เราก็จะหมดปัญหาในเรื่องนี้ไปได้ แต่ว่าก็ยังมีนะครับในช่วงของฤดูหนาวเนี่ย พวกเชื้อราเขาทำลายเนี่ยแต่ว่าก็มีน้อยกว่าในช่วงหน้าฝนครับ ข้อดีข้อต่อมาของการปลูกฝรั่งในช่วงหน้าหนาวก็คือว่าในช่วงหน้าหนาวนี่จะไม่ค่อยมีฝนหรือปริมาณน้ำนี่จะน้อยลงมากนะครับ ดังนั้นในการปลูกเนี่ยบางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้องยกร่องสูงเพื่อระบายน้ำนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องทำเผื่อไว้ในช่วงของหน้าฝนในปีถัดไปด้วยนะครับก็อาจจะไม่จำเป็นต้องยกร่องสูงมากนะครับ ในพื้นที่ที่ปกติไม่มีน้ำท่วมขังแบบนี้ครับ เราก็สามารถที่จะปลูกได้เลยนะครับ ก็ถึงยกร่องก็ยกร่องใน ลักษณะที่ยกร่องไม่สูงมาก อันนี้ก็จะประหยัดต้นทุนของเราไปได้ส่วนหนึ่งครับ ต่อมามาดูข้อเสียของการปลูกฝรั่งในช่วง ฤดูหนาวครับ ในช่วงของฤดูหนาวนี่เป็นช่วงของฤดูที่มีแสงน้อยนะครับ จึงทำให้อัตราการเติบโตของฝรั่งจะไม่ค่อยเติบโตดีเท่าที่ควร เนื่องจากว่าถ้ามีแสงน้อยนะครับ ก็คือกลางวันน้อยกลางคืนมากในช่วงของฤดูหนาวเนี่ยในบางพื้นที่นะครับ ก็จะทำให้การสังเคราะห์แสงของฝรั่งที่เราปลูกลงไปนี่ น้อยลงไปด้วย ดังนั้นก็จะทำให้อัตราการเติบโตของต้นฝรั่งนี่ช้าลงไปด้วยในช่วงของหน้าหนาวครับ ต่อมามาดูข้อเสียข้อที่2คือว่า ในช่วงของหน้าหนาวนี่ส่วนใหญ่เนี่ยต้นฝรั่งที่ปลูกลงไปหรือว่าพืชชนิดอื่นก็ตามนะครับ จะมีปัญหาเรื่องของพืชไม่กินปุ๋ย เพราะว่าบางครั้งในพื้นที่ที่มีความหนาวมากเกินไปเนี่ยครับ โดยเฉพาะฝรั่งเนี่ยอาจจะเป็นพืชที่ไม่ใช่พืชของเมืองหนาวมากนักเนี่ยครับเขาจะเติบโตในพื้นที่ที่มีแดดมากกว่าแบบนี้ครับ อัตราการเติบโตในช่วงหน้าหนาวก็อาจจะชะลอตัวลงครับสำหรับการปลูกฝรั่งเนี่ยซึ่ง ถ้าท่านใดที่ปลูกในช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าอัตราการเติบโตเมื่อเทียบกับการปลูกในช่วงของฤดูร้อนหรือว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยก็จะ น้อยกว่าในช่วง การปลูกในทุกฤดูนะครับ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือว่าในช่วงหน้าหนาวอาจจะเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าในเมื่อเปรียบเทียบกับในช่วงหน้าฝนก็คือ ต้องมีการรดน้ำ มากกว่าในช่วงฤดูฝนครับ เพราะว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยน้ำฝนก็ไม่ค่อยมีแล้ว อย่างมากก็มีแค่น้ำหมอกในช่วงเช้าครับหรือว่าช่วงกลางคืนแบบนี้ครับ ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ย อัตราความต้องการน้ำของเขาเนี่ยก็จะมี มากพอสมควรนะสำหรับฝรั่งเนี่ยฝรั่งก็คือ มีชอบพื้นดินที่มีความ ชุ่มชื้น แต่ว่าไม่ชอบน้ำขังแบบนี้ครับ การรดน้ำของเราในช่วงหน้าหนาวเนี่ยการให้น้ำของฝรั่งเนี่ยก็จะมีมากกว่าในช่วงของฤดูฝน ต่อมาในช่วงของฤดูร้อนนะครับว่าการปลูกฝรั่งจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง ข้อดีของการปลูกฝรั่งในช่วงของฤดูร้อนก็คือว่าการยกร่องหรือว่าการพูนดินเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำยกร่องหรือว่าพูนดินสูงมากนัก เนื่องจากว่าในช่วงของหน้าร้อนนี่ไม่จำเป็นต้องยกร่องพื้นที่ให้มันสูงมากนัก เพื่อการระบายน้ำเพราะว่า ในช่วงหน้าร้อนนี่ยังไงก็ไม่มีฝนตกมาแน่นอนครับ หรือตกก็น้อยมากแบบนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องยกร่องหรือว่าพูนดินให้มากเกินไปครับสำหรับในช่วงของหน้าร้อน ข้อดีข้อต่อมาคือว่าอัตราการเกิดรากเน่าหรือว่าการเกิดเชื้อราในแปลงนี่ก็จะมีไม่มากเท่าในช่วงของหน้าฝนหรือว่าช่วงหน้าหนาว เพราะว่า ในช่วงของหน้าร้อนเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องน้ำขัง พอไม่มีปัญหาในเรื่องของน้ำขัง ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของฝรั่งรากเน่าหรือว่า เกิดเชื้อราในรากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการปลูกฝรั่งในช่วงหน้าร้อนนะครับ ข้อดีข้อต่อมาก็คือว่าการปลูกฝรั่งในช่วงหน้าร้อนเท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยอัตราการเติบโตของรากของฝรั่งหรือว่าอัตราการเติบโตของต้นฝรั่งนี่ จะเติบโตดีกว่าในทุกช่วง ในทุกฤดูครับเท่าที่ผมสังเกตมาอันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวครับที่มาเล่าสู่กันฟังนะเพราะว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยเราจะคุมในเรื่องของ น้ำปุ๋ยได้เป็นอย่างดีแล้วก็ในเรื่องของสภาพแสงแดดเพราะว่าฝรั่งโดยปกติทั่วไปนี่เขาก็ต้องการแสงแดดในอัตราที่ 100% ทั้งวันอยู่แล้วครับดังนั้นในช่วงหน้าร้อนนี่ผมก็ถือว่าเป็นช่วงที่อาจจะถือว่า เหมาะที่สุดนะครับในการที่จะปลูกฝรั่งโดยเฉพาะการปลูกในช่วงของเดือนพฤษภาเนี่ยจะเป็นช่วงที่เหมาะมากเลยเพราะว่าถ้าปลูกในช่วงของปลายเมษาต้นพฤษภาเนี่ย ถ้าเราปลูกติดในช่วงนี้นะครับพอเข้าสู่หน้าฝนเนี่ยระบบรากของเขาเดินแล้วเนี่ยเข้าสู่หน้าฝนปั๊บเราก็ไม่ต้อง รดน้ำบ่อยครับแต่ว่า เมื่อเข้าสู่หน้าฝนได้น้ำฝนแล้วเนี่ยระบบรากพวกนี้ที่มีอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะเจริญเติบโตได้ทันทีแล้วก็แผ่รากไปได้ง่ายกว่าการปลูกในช่วงของฤดูอื่นนะครับมาดูข้อเสียของการปลูกฝรั่งในช่วงฤดูร้อนกันเลยนะครับ การปลูกฝรั่งในช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะมีข้อเสียคือว่าถ้าต้นฝรั่งที่เราปลูกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้น กิ่งตอน กิ่งช้ำแล้ว ต้นทาบกิ่งต้นเสียบยอดพวกนี้ครับถ้าต้นไม้ไม่แข็งแรงก็จะมีปัญหาว่าเราจะต้องพรางแสงให้เขาเพราะว่าในช่วงของหน้าร้อนเนี่ยความร้อนของแสงนี่มีมากอัตราการโดนแดดนี่มี 100% เกือบทั้งวันอันนี้ถ้าต้นไม่แข็งแรงเราก็ต้องพรางแสงให้นะครับถ้าต้นแข็งแรงก็แล้วไปครับก็ไม่จำเป็นต้องพรางแสงให้ ข้อเสียข้อต่อมาคือว่าถ้าหากท่านใดที่อยู่ในพื้นที่สูงและก็มีปริมาณน้ำที่อาจจะไม่เพียงพอหรือเพียงพอแต่ก็ต้องใช้อย่างประหยัดนี่ ข้อเสียข้อนี้นะครับก็คือท่านต้องบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอตลอดทั้งปีจนกว่าจะเข้าสู่ในช่วงฤดูฝนครับถ้าหากท่านใดที่บริหารจัดการน้ำไม่ดีน้ำไม่เพียงพอเนี่ยก็อาจจะทำให้ฝรั่งของท่านเนี่ยอัตราการเติบโตอาจจะไม่ดีในช่วงของหน้าแล้งก็ได้นะครับข้อเสียข้อต่อมาคือว่า ในช่วงของหน้าแล้งเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของ มดขึ้นต้นฝรั่ง มากกว่าในช่วงของ ทุกฤดูครับดังนั้นในการกำจัดมดกำจัดเพลี้ยในช่วงของหน้าแล้งเนี่ยก็จะเป็น อัตราที่มีการเพิ่มขึ้นมากกว่าช่วงฤดูอื่นนะครับเพราะว่าอัตรามดที่ขึ้นต้นฝรั่งในช่วงของหน้าแล้งนี่เท่าที่ผมสังเกตดูนี่ก็ จะมีมากกว่าในช่วงของ ทุกฤดูนะครับครับอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียคร่าวๆของการปลูกฝรั่งในช่วงของแต่ละฤดูนะครับว่ามีข้อดีข้อเสียแบบไหนบ้างซึ่งในข้อดีข้อเสียที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับบางท่านอาจจะมีความเห็นที่เพิ่มเติมจากนี้ก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ